กลับมาซ้ำอีกแล้วกับร้านคาเฟ่เบเกิลงานดี ผมเรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดในย่านลาดพร้าวเลย ถ้าถามว่าทำไมทุกคนดูหน้าตาอาหารของเขาดิ น่ากินสุดๆ ที่สำคัญคือตกแต่งมาสวยงาม ใครที่เป็นสาย brunch สายชากาแฟนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยชื่อร้านว่าทีอิน ตัวร้านจะอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว สามสิบห้า นะครับ มีที่จอดรถในซอยตรงนี้เลย จุดเด่นที่ทำให้ผมชอบที่นี่มากๆ และกลับมาซ้ำก็คือบรรยากาศของที่ร้านดีตกแต่งสวย ที่สำคัญเลยคือการบริการดีมากๆ ไม่แปลกใจทำไมคนเยอะขนาดนี้ เหมาะกับการมานั่งทำงานชิลๆเพราะที่นี่มีฟรี Wi-Fi และห้อง private เมนูอาหารของที่เนี่ยหลักๆ เลยจะเป็น brunch นะครับ แล้วก็มีพวกชากาแฟต่างๆ ให้เลือกมากมายเลย เอาละทุกคนบอกข้อมูลมาเยอะแล้วเริ่มกินกันเลยดีกว่า ตัวแรกสั่งมาเป็น Dirty Coffee นะครับเขาจะมีความมันความนัวของนมนะครับและหอมกาแฟมากๆ เครื่องดื่มอีกตัวที่ทางร้านแนะนำคือชานมไต้หวัน คุณภาพไม่ต้องพูดถึงที่นี่เขาโดดเด่นเรื่องชาอยู่แล้วมีความหอม after taste ดี ไปกันต่อด้วยเมนู Apple Crumble Bagel ถ้าให้พูดถึงเรื่องเบเกิลนะที่นี่ไม่แพ้ใครแน่นอน สอดไส้มาด้วย Apple Crumble ที่มีความหวานกำลังดี และมีความหอมของ cinnamon อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดคือ Supreme Grilled Cheese Bagel เขาจะให้เครื่องมาแน่น ๆ มีหลากหลาย layer รสชาติอร่อยสุดๆ หรือใครอยากกินเป็นเมนูข้าวที่นี่เขาก็มีข้าวไข่ข้นเบคอน เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำพริกและหอมเจียวปรุงรสกินคู่กับเบคอนชิ้นหนาๆอย่างคือลงตัวเข้ากัน perfect ต่อด้วยเมนูสุขภาพเบาๆอย่างสลัดลูกแพรผักของเขาคือสดกรอบจริงกินและสดชื่น หรือใครเป็นสายสุขภาพผมแนะนำเป็นตัวกราโนล่าโยเกิร์ตตัวนี้เลยหน้าตาคือสวยติด glam ปริมาณที่ให้ก็คือโคตรเยอะก่อนจะกลับขอปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มอย่างเพียวมัทฉะก่อนเลย ชาเขาพรีเมียมกินง่ายไม่ขมติดคอ ส่วนของผมคือชาครีเอทีฟนะครับให้อารมณ์เหมือนม็อกเทลชอบสุดๆ ใครเห็นแล้วหิวบ้างตามมาด่วนเลยครับ